ทักษิณชินวัตรเดินทางด้วย private jet กลับมาถึงที่ประเทศไทยท่ามกลางสื่อมวลชนจำนวนมากทั้งไทยและต่างประเทศที่รอทำข่าวจะมีการนัดอ่านคำสั่งผลการไต่สวนการบังคับโทษอดีตนายกคดีไปรักษาตัวที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจก็ยืนยันแล้วนะคะว่าจะเดินทางกลับมาเพื่อฟังการตัดสินของศาลฎีกาอย่างแน่นอน
ก่อนอื่นนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและสาระดีๆ ฝากกดติดตามช่อง กรลี่นิวส์ ข่าวสดกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะคะ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าเช้าวันที่ 8 กันยายน 2568 นะคะ มีความเคลื่อนไหวของเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวรุ่น Bombardier Global 7500 นะคะ ทะเบียน T7 GTS นะคะ ที่เดินทางออกจากดูไบประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และได้ลงจอดที่สนามบินเซเลตาประเทศสิงคโปร์ค่ะ เวลาประมาณ 6:50 น.ตามเวลาประเทศไทยค่ะ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 4 กันยายนที่ผ่านมานะคะนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้เดินทางออกจากเครื่องบินลำดังกล่าวนะคะ จากท่าอากาศยานดอนเมือง โดยมีจุดหมายปลายทางที่สิงคโปร์เพื่อเข้าพบแพทย์เฉพาะทางนะคะ แต่ปรากฏว่ามีรายงานว่าเขาถูกเจ้าหน้าที่ตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยถ่วงเวลาเกือบ 2 ชั่วโมงนะคะทำให้พลาดกำหนดที่จะไปลงสนามบินเซเลตาซึ่งปิดรับเครื่องบินส่วนตัวเวลา 4 ทุ่มตามเวลาท้องถิ่นค่ะ สุดท้ายนะคะ เครื่องบินจึงเปลี่ยนเส้นทางไปลงจอดที่ดูไบซึ่งนายทักษิณเคยรักษาตัวและมีเพื่อนสนิทอยู่ที่นั่นก่อนโพสต์ข้อความยืนยันว่าจะเดินทางกลับประเทศภายในวันที่ 8 กันยายนเพื่อเข้ารับฟังคำพิพากษาคดีชั้น 14 ของศาลฎีกาในวันที่ 9 กันยายนนี้ค่ะ การเดินทางครั้งล่าสุดจากดูไบเข้าสิงคโปร์นะคะทำให้เกิดการจับตามองอย่างใกล้ชิดว่าอดีตนายกรัฐมนตรีโดยสารมากับเครื่องบินด้วยหรือไม่ เพราะจนขณะนี้นะคะยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการ แต่ทุกฝ่ายเชื่อว่าเขาจะต้องปรากฏตัวที่ประเทศไทยก่อนถึงวันนัดฟังคำตัดสินอย่างแน่นอนค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะจึงเป็นอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่หลายฝ่ายกำลังจับตามองว่านายทักษิณชินวัตรจะเดินทางกลับถึงประเทศไทยในช่วงเวลาใด และจะเกิดบรรยากาศเช่นไรในวันที่ 9 กันยายนวันแห่งคำพิพากษาที่สำคัญต่อเส้นทางการเมืองไทยอย่างยิ่งค่ะ